พระมหากัสสปะมาโปรด เรื่องของพระมหากัสสปะที่มาเยี่ยมหลวงปู่ชอบฐานสโม ในตอนนี้เป็นข้อเขียนของท่านหลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโน ท่านเขียนบรรยายไว้ดังนี้ คือท่านพักทำความเพียรอยู่ในถ้ำแห่งภูเขาลูกหนึ่ง ทราบว่าห่างจากหมู่บ้านมาก ผิดที่เคยอยู่มาก่อน บิณฑบาตทั้งไปและกลับก็กินเวลาราว2 ชั่วโมงกว่า จนเหงื่อแตกโชกแทบไม่เหลือติดตัว กว่าจะกลับถึงที่พักแต่ละครั้ง แต่ท่านก็พอใจที่จะอยู่บำเพ็ญด้วยความสมัครใจ ไม่คิดถึงความลำบากกันดารใดๆทั้งสิ้น การภาวนาก็เป็นไปด้วยความดูดดื่มไม่จืดจาง คืนวันหนึ่ง พอจิตสงบตัวลงไม่นานนัก ก็ปรากฏเห็นพระอรหันต์องค์หนึ่ง ซึ่งท่านว่าพระมหากัสสปะเถระเหาะลอยมาทางอากาศมุ่งหน้ามาหาท่าน และค่อยๆเหาะลงมา ราวกับมีเบรกห้ามล้อเหมือนรถยนต์เรา แล้วก็ค่อยๆหย่อนองค์ท่านลงมาจนถึงพื้น เสร็จแล้วก็นั่งพับเพียบเรียบร้อยตรงหน้าท่าน ด้วยสีหน้ายิ้มแย้มที่เต็มไปด้วยรัศมีแพรวๆรอบองค์ มีลักษณะท่าทางอ่อนโยนด้วยเมตตา ราวกับหมอผู้มีอัธยาศัยใจเอื้ออารีต่อคนไข้ เข้ามาถามดูอาการด้วยความเป็นห่วง หวังจะช่วยอนุเคราะห์ด้วยหยูกยาและวิธีการต่างๆ อย่างเต็มสติกำลังความสามารถที่มีอยู่ฉะนั้น พระอรหันต์องค์นั้นก็เช่นกัน พอนั่งพับเพียบเรียบร้อย ด้วยทั้งอัธยาศัยที่เต็มไปด้วยเมตตา หวังธรรมานุเคราะห์แก่ท่าน แล้วก็ถามด้วยความเอื้อเฟื้อว่า เป็นอย่างไรขันธปัญจก กับใจที่เป็นเจ้าของแห่งวัฏฏะของท่าน พอเป็นไปอยู่ละหรือ จิตพอจะเห็นโทษและเบื่อหน่ายต่อการเกิดตายบ้างหรือยัง ผมเป็นห่วงท่าน กลัวว่าจิตที่เคยนอนไม่ตื่นมาเป็นอนันตกาลจนนับประมาณมิได้ จะไม่สนใจอยากตื่นพอมองเห็นทางเพื่อพระนิพพาน อันเป็นแดนลึกลับสำหรับสัตว์โลก ผู้ไม่สนใจจะตื่นจากหลับ คือความเพลินหลงในสิ่งหลอกลวงทั้งหลายที่มีประจำอยู่ในแดนของสัตว์โลก ผู้ชอบลุ่มหลง ยิ่งกว่าความชอบรู้จริงเห็นจริงทั้งหลาย ซึ่งมีอยู่ในแดนเดียวกัน จึงได้มุ่งมาเมื่อมาถึงแล้วก็น่าอนุโมทนาในกำลังศรัทธาและข้อปฏิบัติที่ท่านบำเพ็ญอยู่เวลานี้ นี่เป็นประโยคแรกที่ท่านพระมหากัสสปะทักทายไต่ถามด้วยความเป็นห่วงและเมตตา ส่วนท่านอาจารย์องค์นั้นคือหลวงปู่ชอบ ท่านปรากฏในนิมิตภาวนาว่า ท่านลุกขึ้นกราบไหว้ท่านด้วยความตื้นตันใจ ทั้งที่ใจยังอยู่ในสมาธิ ขณะที่ท่านเหาะลงมาถึงทีแรก ท่านหลวงปู่ชอบเรียนตอบพระอรหันต์โดยทางสมาธิว่า ขันของเกล้ากระผมก็พอทนกันไปแบบโลกโลกเขาทนกัน ส่วนจิตก็พยายามตะเกียกตะกายปลุกปล้ำกันไป เพื่อความเห็นโทษแห่งการลืมตัวมั่วสุมกับสิ่งที่เป็นพานภายใน ซึ่งคอยหลอกหลอนให้ลุ่มหลงไปตามตลอดเวลา พอได้รับความร่มเย็นเห็นโทษแห่งวัฏฏะบ้าง เท่าที่สติปัญญาสามารถ หลังจากหลวงปู่ชอบกราบเรียนจบลงแล้ว ท่านพระอรหันต์พระมหากัสสปะ ก็เริ่มแสดงธรรมเน้นหนักไปทางธุดงควัตร และแสดงพระวินัยเป็นวาระสุดท้าย ใจความแห่งธรรมที่พระมหากัสสปะแสดงนั้น ท่านยกเอาธุดงควัตรของหลวงปู่ชอบที่กำลังปฏิบัติอยู่ขึ้นแสดงว่า ที่ท่านปฏิบัติอยู่ทุกวันนี้นั้น เป็นสามีจิกรรมอันชอบแล้ว พระพุทธเจ้าและพระสาวกทั้งหลายที่เป็นอัจฉริยะบุคคล ท่านชอบอยู่ในป่าเปลี่ยว อยู่ในถ้ำ เงื้อมผา รุกขมูล ร่มไม้ อยู่ในป่าชัด อยู่ในป่าช้า อันเป็นสถานที่เตือนบอกเรื่องความตายทุกวันเวลา เกี่ยวกับการที่ประชาชนมาทิ้งผี ทั้งผีหญิง ผีชาย ผีชายหนุ่ม ผีหญิงสาว ผีเด็ก ผีคนเฒ่าคนแก่อยู่ทุกวันเวลา ท่านอยู่ด้วยความมีสติปัญญา ไตร่ตรองกับเหตุการณ์ต่างๆ ซึ่งมีอยู่ตลอดเวลา เพื่อสติปัญญาจะได้มีทางตื่นตัวและหาทางออก ท่านอยู่อย่างที่ท่านกำลังอยู่บำเพ็ญเวลานี้แล การอยู่ของท่านจึงเป็นความถูกต้อง ไม่เกลื่อนกล่นวุ่นวายด้วยเรื่องส่งเสริมวัฏทุกข์ ให้พอกพูนหัวใจจนหาที่ปลงวางไม่ได้ แต่สัตว์โลกไม่ค่อยคิดหาที่ปลงวางกัน นอกจากต่างคนต่างคิด สั่งสมและส่งเสริม ให้เชื้อและทุกข์เพิ่มขึ้น จนเป็นมหันตทุกข์เท่านั้น ฉะนั้นการเกิดตายของสัตว์โลกจึงเกลื่อนไปทั่วดินแดน ไม่มีอะไรที่ไหนจะมากกว่าป่าช้าของสัตว์ที่ตั้งหน้าตั้งตาเกิดตายกัน แม้ที่เรากำลังนั่งอยู่นี้ ก็คือป่าช้าของสัตว์ชนิดต่างๆทั้งสิ้น ไม่มีที่ว่างว่าไม่มีป่าช้าของสัตว์แทรกอยู่ แม้ในตัวเรา ตัวท่าน ก็คือป่าช้าของสัตว์เราดีๆนี่แล ก็เมื่อทุกหนทุกแห่งมีแต่เกิดตายของสัตว์เช่นนี้ เราจะหาความสบายที่ไหนกัน ท่านได้พิจารณาหรือยังว่า แม้ในตัวท่านเองก็เป็นป่าช้าที่เกิดตายของสัตว์ชนิดต่างๆ เช่นเดียวกับภายนอก ถ้ายังไม่พิจารณาก็แสดงว่าปัญญายังไม่รอบคอบ พอที่วัฏฏะจะเกรงกลัวและหาทางออก ไม่มารบกวนชวนให้เกิดให้ตายซ้ำๆซากๆ ที่มันน่ารำคาญของนักปราชญ์ทั้งหลาย คำว่าปัญญาก็ได้แก่ ความแยบคายของใจเอง ต้องสอดแทรกไปหมด ไม่เว้นแม้ขนาดเท่าเม็ดหินเม็ดทราย ซึ่งล้วนเป็นสมมุติสิ่งที่ทำให้ติดข้องได้ด้วยกัน ปราชญ์ท่านจึงพิจารณาและรื้อถอนออกจนหมดสิ้นไม่มีเหลืออยู่เลย ท่านก็เป็นผู้หนึ่งในวงของพระธุดงค์ที่มีใจมุ่งมั่นต่อแดนพ้นทุกข์และปฏิบัติตามเยี่ยงอย่างปฏิปทาของอริยบุคคลอันสูงสุด จึงควรใช้สติปัญญาแบบท่านบ้าง จะเป็นการถูกต้องเหมาะสมตามนโยบายของธุดงควัตรที่ทรงบัญญัติไว้เพื่อส่งเสริมสติปัญญาของผู้ดำเนินตามให้เกิดความฉลาดรอบรู้ในทุกแง่ทุกมุมที่เกี่ยวกับตนและถอดถอนออกได้เป็นชิ้นเป็นอัน ไม่นั่งเฝ้าธุดงควัตรต่างๆอยู่โดยไม่ทราบความมุ่งหมายว่าธุดงค์นั้นๆเพื่อแก้กิเลสบาปธรรมต่างกันอย่างไรบ้าง และอำนวยประโยชน์แก่ผู้ดำเนินตามโดยถูกต้องในทางใดบ้าง ซึ่งความจริงธุดงค์แต่ละข้อมีความมุ่งหมายในการแก้หรือถอดถอนกิเลสอยู่ในตัวอย่างพร้อมมูลแล้วไม่ว่ากิเลสประเภทใดที่มีอยู่ในใจสัตว์โลก ธุดงค์นั้นๆสามารถรื้อถอนได้โดยสิ้นเชิงถ้าผู้ปฏิบัติสามารถรู้ทั่วถึงความมุ่งหมายของธุดงค์ได้โดยถูกต้อง เพราะธุดงค์เหล่านี้เป็นเครื่องกลั่นกรองสามัญมนุษย์ให้กลายเป็นอัจฉริยะมนุษย์มามากต่อมากแล้ว เท่าที่ท่านปฏิบัติอยู่เวลานี้ก็น่าชมเชยอยู่แล้วแต่ที่อธิบายเพิ่มเติมบ้างก็เพื่อเป็นการส่งเสริมสติปัญญาให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป สมกับธุดงค์เป็นเครื่องกลั่นกรองให้คนฉลาดแหลมคมขึ้นไปโดยลำดับ ไม่ติดอยู่เพียงแค่คำว่าธุดงค์เท่านั้นซึ่งเป็นความโง่เขลานอนใจไม่คิดอ่านทางปัญญาหาความฉลาดใส่ตน ธุดงค์แต่ละข้อมีความหมายลึกซึ้งมากมายที่จะรู้ทั่วถึงจึงควรใช้สติปัญญาไตร่ตรองให้ละเอียดถี่ถ้วนเป็นข้อๆไป ท่านจะได้รับประโยชน์จากธุดงค์ไม่มีประมาณแม้ความสิ้นสุดถึงวิมุตติพระนิพพานก็ไม่นอกเหนือไปจากธุดงค์ดังกล่าวเป็นเครื่องส่งเสริมเลย ท่านอัจฉริยะทั้งหลายมีความรักชอบธรรมเหล่านี้มากและท่านฝากชีวิตจิตใจไว้กับธรรมเหล่านี้กันทั้งนั้น ทั้งชมเชยยกย่องท่านผู้สนใจปฏิบัติธุดงค์ว่า เป็นผู้จะยังประโยชน์ตนให้สำเร็จไปด้วยดีไม่มีอุปสรรคและดำรงอริยประเพณีไว้ได้ เพราะนี่เป็นอริยประเพณีที่ท่านดำเนินมาทุกยุคทุกสมัย ไม่ว่าพระพุทธศาสนาของพระพุทธเจ้าพระองค์ใดมาตรัสไว้ในสมัยใดและที่ใด จำต้องมีธุดงควัตรอันเป็นคู่เคียงพระศาสนาเสมอมา อย่าเข้าใจว่าธุดงควัตรเหล่านี้จะมีเฉพาะศาสนาของพระพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งเท่านั้นเลยแต่มีประจำกันทุกๆศาสนาของพระพุทธเจ้าองค์นั้นๆตลอดมาจนถึงพุทธศาสนาปัจจุบัน จะเป็นพระพุทธเจ้าพระองค์ใดมาตรัสในพระนามของความบริสุทธิ์หมดจดจากกิเลสพระพุทธเจ้านั้นๆจำต้องประกาศธุดงควัตรแก่ภิกษุบริษัทของพระองค์เช่นเดียวกันทุกๆศาสนา เพราะธุดงควัตรเป็นปฏิปทาที่เหมาะสมกับนักบวชอย่างยิ่ง ผู้หวังความหลุดพ้นอย่างเต็มใจอยู่แล้ว จะได้ปฏิบัติตามธุดงควัตรด้วยความมุ่งมั่นกลั่นกรองกิเลสออกจากใจได้ทันกับเหตุการณ์ ไม่เนิ่นช้าล้าหลัง การแสดงธรรมของพระมหากัสสปะโปรดหลวงปู่ชอบ ในทางสมาธิภาวนายังดำเนินต่อไป ซึ่งท่านหลวงตาพระมหาบัวได้เขียนแสดงต่อไปดังนี้ ท่านหลวงปู่ชอบเรียนถามข้อข้องใจในระหว่างพระอรหันต์ท่านหยุดชั่วขณะว่า มีผู้สงสัยว่านับแต่พระพุทธองค์ปรินิพพานจนถึงสมัยนี้ ถ้านับเวลาก็ได้ 2,000 กว่าปีแล้ว ถ้าเป็นผลไม้และสิ่งต่างๆ ก็จำต้องร่วงโรยไปตามกฎอนิจจัง ไม่มีอะไรเหลืออยู่ แม้ซากแห่งลำต้นของมัน ถ้าเป็นบริษัทห้างร้านต่างๆ ก็เป็นผุยผงของดินไปหมดแล้ว ไม่มีอะไรเหลือพอเป็นเครื่องหมายแห่งบริษัทและตึกรามบ้างเลย แม้แต่ภูเขาแท่งทึบยังมีการเปลี่ยนแปลงได้ ไม่มีอะไรเหนืออำนาจกฎอนิจจัง ส่วนธรรมาภิสมัยที่พระพุทธเจ้าและพระสาวกทั้งหลายตรัสรู้และบรรลุในสมัยนั้น พอตกมาสมัยนี้น่าจะไม่มีเค้าโครงแห่งมรรคผลนิพพานเหลืออยู่ พอกุลบุตรทั้งหลายได้ดื่มบ้าง ด้วยปฏิปทาข้อปฏิบัติของตน น่าจะค่อยๆเสื่อมสูญไป เช่นเดียวกับสิ่งทั้งหลายฉะนั้น กระผมเองไม่มีปัญญาสามารถแก้ไขเหตุการณ์ในทำนองนี้ให้สงบลงได้ แต่วันนี้เป็นโอกาสวาสนาสุดที่จะอัศจรรย์ของกระผมเองคาดไม่ถึง ซึ่งพระผู้ประเสริฐเลิศโลกเหาะลอยมาโปรดด้วยเมตตาสงสาร จึงขอประทานกราบเรียนถามข้อข้องใจที่เป็นมาว่า เรื่องมรรคผลนิพพานในวงพระศาสนาอันเป็นทางปฏิวัติกับสิ่งสมมุติทั้งหลาย ยังจะกลับมาเป็นธรรมานุวัตรไปตามโลกแห่งอนิจจังอยู่หรือประการใด คือเมื่อโลกแปรปรวน โลกเสื่อม ธรรมก็เสื่อม โลกศูนย์ ธรรมก็ศูนย์ สิ่งต่างๆหมดความหมายลง ธรรมก็อาจจะหมดความหมายไปตาม และอาจกระเทือนถึงมรรคผลนิพพานว่าจะต้องสิ้นสุดกุดด้วนไปตามกาลสถานที่ แห่งการปรินิพพานของพระพุทธเจ้าด้วยหรือประการใด เท่าที่ทราบมาการปรินิพพานของพระองค์นั้นเป็นเรื่องของพระองค์โดยเฉพาะมิได้เกี่ยวกับหลักพระธรรมวินัยที่ทรงประกาศสอนไว้เพื่อมรรคผลนิพพานแต่อย่างใด แต่แล้วผู้ที่สงสัยเกี่ยวกับกาลเวลาแห่งการปรินิพพานของพระองค์ ทำให้มรรคผลนิพพานกระเทือนไปก็ยังมีอยู่ ดังคำว่าพระองค์ปรินิพพานได้ 2,000 กว่าปีแล้ว ศาสนาของพระองค์ย่อมจะค่อยๆร่วงโรยและหมดมรรคผลไปด้วย แม้ปฏิบัติกันไปก็ลำบากเปล่า โดยไม่มีผลตอบแทนอย่างใดเลย ดังนี้ ฟังแล้วรู้สึกขัดกันกับพุทธพจน์อยู่มาก ทั้งเป็นการสร้างความกระเทือนใจแก่วงพระศาสนา และประชาชนพุทธบริษัทให้เกิดความลังเลสงสัยได้พอดู ซึ่งความคิดเหล่านี้ไม่เกิดประโยชน์แต่อย่างใดเลย นอกจากจะเขย่าศาสนาและจิตใจประชาชนให้ขุ่นมัวเท่านั้น ธรรมสาระเป็นอากาลิโก จากคำถามในสมาธิของหลวงปู่ชอบ ว่ามรรคผลนิพพานยังมีอยู่อีกหรือ ตามความเข้าใจของคนจำนวนหนึ่งในปัจจุบันที่ว่า ธรรมเหล่านี้จะต้องเสื่อมสลายไปตามกฎอนิจจัง พระอรหันต์พระมหากัสสปะตอบท่านหลวงปู่ชอบว่า ถ้าธรรมเป็นเหมือนผลไม้ เป็นเหมือนบริษัทห้างร้าน เป็นเหมือนสิ่งต่างๆในแดนสมมุติที่ตกอยู่ในกฎแห่งอนิจจัง ธรรมก็หายซากไปนานแล้ว ไม่มีใครได้ดื่มรสแม้เพียงผ่านชิวหาปราสาท คือใจชั่วขณะเลย พระพุทธเจ้าทั้งหลายและสาวกของพระพุทธเจ้าแต่ละองค์ที่มีจำนวนมหาศาลไม่สามารถจะนับประมาณ ก็ไม่มีโอกาสปรากฏขึ้นในโลกแห่งอนิจจังนี้ได้ แม้ที่จะมาตรัสรู้และบรรลุบ้างส่วนหนึ่ง ซึ่งไม่มีประมาณ ก็เป็นอันดับดิ้นสิ้นอริยชาติ อริยวาส อริยวงศ์ไปตามๆกัน เท่าที่พระพุทธเจ้าและสาวกทั้งหลาย ทั้งอดีต อนาคต ยังปรากฏสืบเนื่องกันมาเป็นลำดับ ไม่ขาดมูลศูนย์ราก ยังปรากฏความดีและคนดีวิเศษเป็นร่างเหลืออยู่ ให้สัตว์โลกได้กราบไหว้บูชา เป็นขวัญตาขวัญใจสืบมาจนทุกวันนี้ ก็เพราะธรรมไม่ได้เป็นเหมือนตึกรามบ้านช่อง ที่คอยแต่จะล้มทับคนตายด้วยกฎแห่งอนิจจังบังคับนั่นเอง คำว่าธรรมเป็นอากาลิโก ถ้าไม่หมายเอาฟากแดนสมมุติบริสุทธิ์สุดส่วนแล้ว จะหมายอะไรเป็นธรรมสาระเล่า ธรรมสาระที่เป็นอากาลิโกนั้นแล คือธรรมแท้ ไม่อยู่ในขอบเขตแห่งกุศลธรรม และอกุศลธรรมเป็นต้น ที่มีอนิจจังเป็นทางเดิน เช่นเดียวกับสิ่งทั่วๆไป เช่นธรรมเจริญบ้าง ธรรมเสื่อมบ้างเป็นต้น อันเป็นกฎเดียวกันกับโลกทั่วๆไป ซึ่งไม่จัดเข้าไปในธรรมสาระ ดังธรรมในพระทัยของพระพุทธเจ้า และธรรมในใจของพระขีณาสพทั้งหลาย ที่เป็นอากาลิกธรรมล้วนๆ ไม่มีกฎใดๆ เข้าไปอาจเอื้อมทำลายได้ ธรรมประเภทนั้นแล คือธรรมสาระแท้ เป็นธรรมไม่มีเหตุปัจจัยปรุงแต่งให้เป็นต่างๆเหมือนกับสิ่งทั้งหลาย อะไรจะหมดความหมายไปมากน้อยเพียงไร จะเสื่อมสูญไปไหนก็ตาม แต่ธรรมสาระนี้เป็นธรรมที่มีความหมายในตัวเอง ทั้งที่ใครจะเคารพหรือไม่เคารพก็ตาม ธรรมนี้ยังสามารถทรงตัวอยู่ด้วยความสมบูรณ์ และเป็นอากาลิกธรรมอยู่ตลอดกาล พระพุทธเจ้าและพระสาวกทั้งหลาย ทรงกราบไหว้และกราบไหว้บูชาก็ดี โลกระลึกถึงและกราบไหว้บูชากันก็ดี ก็กราบธรรมสาระนี้แล การปรินิพพานของพระพุทธเจ้าทั้งหลายไม่เพียงพระองค์ใดพระองค์หนึ่ง มีพระสมณโคดมของเราเป็นต้น นั่นเป็นเพียงเรือนร่างของพุทธะ ก้าวเดินไปตามสายทางของไตรลักษณ์ที่มีประจำสัตว์สังขารทั่วไปเท่านั้น มิได้เป็นความกระทบกระเทือนถึงองค์พุทธะที่บริสุทธิ์ อันเป็นธรรมสาระแท้ ให้เสื่อมคลายหรือขาดสูญไปแต่อย่างใด พระพุทธเจ้าจะปรินิพพานณสถานที่ใด กาลเวลาใดก็ไม่กระทบกระเทือนถึงมรรคผลนิพพานที่จะบรรลุของท่านผู้ปฏิบัติด้วยสามีจิกรรม คือชอบยิ่งเช่นเดียวกัน ท่านผู้นั้นจะพึงมีหวังในผลอันเกิดแต่ข้อปฏิบัติของตนอย่างสม่ำเสมอ เช่นเดียวกับพระพุทธเจ้ายังทรงพระชนอยู่ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างอื่น แม้ปรินิพพานไปแล้วกี่พันกี่หมื่นปี ก็เป็นเพียงเวลานาทีที่โลกถือกันเท่านั้น ส่วนธรรมนี้มิได้อยู่กับกาลสถานที่ดังที่เข้าใจกัน แต่ธรรมอยู่กับธรรมไม่ได้อยู่กับอะไร อันเป็นการอาศัยซึ่งเข้าลักษณะของธรรมแท้ ธรรมสาระนี้แลเป็นสิ่งมหัศจรรย์อยู่ในโลกตลอดมา ทั้งนี้ใครจะรู้หรือไม่รู้ ค้นพบหรือไม่ค้นพบว่าธรรมคืออะไร มีอยู่ในโลกหรือหาไม่ก็ตาม ธรรมก็คือธรรมอยู่โดยธรรมชาติของตน ฉะนั้นการที่ใครๆจะพูดว่าพระพุทธเจ้าปรินิพพานไปนานแล้ว ตั้ง 2,000 ปี 3,000 ปี มรรคผลนิพพานได้ร่วงโรยหมดเขตหมดสมัยไปตามโดยสิ้นเชิงแล้ว แม้จะพากันปฏิบัติเคร่งครัดหรือดีเยี่ยมเพียงไรก็เป็นความลำบากเปล่าโดยไม่มีผลใดๆเป็นเครื่องสนองตอบเลย ดังนี้ นั้นไม่ใช่พระประสงค์ของพระพุทธเจ้าผู้ทรงประกาศสอนโลกด้วยสัจธรรม นั่นไม่ใช่ทางเดินคือความมุ่งหมายของพระศาสนาที่พระศาสดาองค์สิ้นกิเลสถึงความประเสริฐของโลกประทานไว้ นั้นไม่ใช่หลักวิชาธรรมในพระพุทธศาสนา พอที่ผู้นับถือพระศาสนาและพระธรรมวินัยจะนำมาคิดและศึกษาให้ถ่วงเวลาล้าสมัย และสร้างอุปสรรคแก่ตนโดยไม่เกิดผลดีใดๆเลย นอกจากเป็นความคิดและศึกษาที่ปิดกั้นทางเดินของตนจนหาทางออกไม่ได้เท่านั้น ผู้เชื่อพระศาสนาอันเป็นธรรมของศาสดาองค์บริสุทธิ์ประทานไว้ จึงไม่ควรนำคำพูดขวากหนามนั้นมาเสียบแทงตัวเอง ราวกับคนสิ้นท่าหาทางออกไม่ได้ ทั้งที่ทางออกยังมีอยู่ และจะกลายเป็นบุคคลที่น่าสังเวชหมดหวัง ทั้งที่ชีวิตความสืบต่อในร่างยังมีอยู่ ซึ่งควรนำไปทำประโยชน์อะไรได้